ชัดเจนมากคุณบอมก็แท็กชื่อตรงหัวใจไปเลย บอมแพรวหวานหนักมากคู่นี้เรียกได้ว่าคลั่งรักเลยได้หรือเปล่านะคะสำหรับหนุ่มหล่อคนนี้บอมพงศกรกับ กับการทำคะแนนตามจีบคุณแพรวเฌอมาวีร์ชัดเจนขนาดนี้ขอเรียกจีบเลยแล้วแหละขอชิปไปเลยนะคะคุณบอมคุณแพรวเมื่อพระเอกหนุ่มบอมพงศกรโพสต์ภาพพร้อมแท็กหาชื่อแพรวเฌอมาวีร์ไปตรงที่หัวใจตัวเองงานนี้แคปชั่นเด็ดสุดระบุว่าโควิดติดยังไม่รู้แต่ตอนนี้ติดเธออยู่หาทางออกไม่ได้คุณบอมคะถ้าจะขนาดนี้แนะนำลงรูปคู่เลยนะคะคุณบอมเอาให้ชัดเจนกว่านี้อีกค่ะงานนี้คุณแพรวเฌอมาวีร์เมื่อมีคนแท็กหาขนาดนี้รีบมาคอมเมนต์ทันทีว่าเล่นงี้เลยเหรอพร้อมอีโมจิหัวเราะแบบน่ารัก เอฟ ซี แฟนคลับต่างเข้ามากดไลค์และแซวไปว่าติดใครก่อนหูยหวานมากบอมแพรวเป็นโมเมนต์ที่เรียกรอยยิ้มได้จริงๆคู่นี้ยังมีการรีสตอรี่แกล้งคุณแพรวแบบน่ารักน่ารักไปอีกเรียกได้ว่าเห็นความชัดเจนไปอีกคู่บอมแพรวถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะคะขอบคุณทุกการรับชมค่ะ